ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืน ขอนำเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม 2567 การเรียนรู้ตลอดชีวิต
ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนดำเนินการจัดโครงการ Library on the Move โดยมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน ให้บริการบริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศโดยใช้ระบบ LRLS มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมและส่งเสริมการอ่านผ่านเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน แนะนำหนังสือน่าอ่านให้กับผู้ใช้บริการและส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมงานการศึกษาต่อเนื่องณห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์
ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชน และระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ LRLS จำนวน 22 เรื่อง กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน จำนวน 4 ครอบครัวมีผู้ใช้บริการจำนวน 12 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกอรจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษากิจกรรมแฮปปี้คาราโอเกะเพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับนักศึกษาหลังการเรียนกิจกรรมบันทึกรักการอ่านและแนะนำหนังสือน่าอ่านให้กับนักศึกษาเพื่อต่อยอดอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมในรูปแบบนำกล่อง Happy Book Box กล่องสุขสนุกอ่านไปจัดกิจกรรมอาทิเช่นเกมการศึกษาหนังสือนวนิยายอีบุ๊กใบความรู้เรื่องสุขภาพเป็นต้นจัดกิจกรรมณตลาดสดเทศบาลตำบลเชียนจำนวน1ครั้งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 1. ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบที่อ่านหนังสือบ้านหนังสือชุมชน 2. จัดกิจกรรมโดยบริการยืมคืนและหมุนเวียนสื่อให้บริการภายในหมู่บ้าน 3. มีผู้ดูแลรับผิดชอบให้บริการ กิจกรรมส่วนใหญ่ที่ผู้ใช้บริการให้ความสนใจ 1. อ่านหนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร 2. อ่านหนังสือนวนิยาย 3. ผู้ปกครองอ่านนิทานให้เด็กฟัง 4. การอ่านผ่าน QR Code และแฟนเพจ Facebook กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลยกิจกรรมยิงฟุตบอลเข้าเป้าเอาไปให้หมด และกิจกรรมระบายสีภาพวาดมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 123 คน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจทั้ง 8 ตำบล ศึกษาดูงานโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ระยะที่ 1 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมา อบรมโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ระยะที่ 1 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 31 มกราคม 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษา ระดับประถมศึกษาพบกลุ่มในวันอังคาร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นพบกลุ่มในวันพฤหัสบดี และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายพบกลุ่มในวันศุกร์ ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 กิจกรรมค่ายสเต็มศึกษาและการพัฒนาโครงงานหุ่นยนต์ โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัย โดยได้รับเกียรติจากดรอรุณรัตน์ โนนสุวรรณ และรองศาสตราจารย์ ดรกัญญารัตน์ โคจร จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามอบรมให้ความรู้ณห้องประชุมสกรอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม งานภารกิจอื่น ๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืนขอจบการนำเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม 2567 ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ